Optiplex เก้าศูนย์สองศูนย์ นะครับ โดยความแตกต่างของรุ่นนี้จะแตกต่างจาก พี ซี ทั่วๆไปนะครับ จาก power supply ที่เราเห็นนะ ก็จะเห็นความแตกต่าง เพราะว่ามันจะมีอยู่แค่ แปด พินนะครับ ซึ่ง power supply ทั่วๆไปของคอมพิวเตอร์เราจะเห็นอยู่ประมาณ ยี่สิบ พิน หรือ ยี่สิบสี่ พินนะ ถ้าเราสังเกตดูเราจะเห็นว่า มันจะมีไฟชุดไฟ พี เอส on นะครับ นี่คือตรงนี้ไฟ พี เอส on แล้วก็ไฟ วี เอส บี เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าชุดไฟ สาม โวลต์ ห้า โวลต์ ชุดอื่นๆ มันจะไม่ได้มีมาเหมือน เหมือนกับ power เอ ที เอ็กซ์ ทั่วๆไปนะครับ ก็คือไฟ วี เอส บี ชุดนี้มันจะมีไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ มันจะต่างจาก power supply เอ ที เอ็กซ์ ของคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ไฟ วี เอส บี จะมีอยู่แค่ ห้า โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นไฟชุดนี้จะคล้ายๆอะแดปเตอร์นะครับ ก็คือจะใช้ไฟแรงดัน สิบสอง โวลต์เนี่ยเข้าไป เป็นไฟ B บวกนะครับ เป็นไฟ B บวกก็คือเป็นไฟ main หลักในการจ่ายไฟเข้าไปในวงจร ก่อนที่จะแปลงไปเป็นไฟชุดอื่นๆนะครับ โดย ถ้าเราดูจาก connector นะครับ จาก connector ที่ส่งเข้าไปในวงจรเนี่ย มันก็เขาก็จะใช้เป็น ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับเนี่ยตัวที่เห็นอยู่ในภาพเลย ก็ สำหรับ ไอ ซี นะครับ ไอ ซี ที่วงจรชุดนี้ใช้ก็จะเป็นเบอร์เป็นเบอร์ อาร์ ที แปดสองสองสาม นะครับ แปดสองสองสาม จากการจัดวงจรในชุดนี้ถ้าเราจะดูเราก็จะเห็นว่าเราได้เบอร์ ไอ ซี มาแล้ว ก็คือเบอร์ของ เบอร์ อาร์ ที แปดสองสองสาม นะครับ ตัวนี้ เป็น ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ก็คือ หรือบางคนอาจจะเรียกว่า ไอ ซี พันก็ไม่ผิดนักนะครับ โดยหลักการของวงจรชุดนี้ก็คือจะใช้ไฟเส้นสี เส้นสีม่วงเส้นนี้โดยปกตินะครับ Power เอ ที เอ็กซ์ มันจะมีเป็นไฟ ห้า โวลต์นะครับ วี เอส บี นะครับ ไฟ Standby แต่ว่าตัวนี้มันจะจ่ายไฟมา สิบสอง โวลต์เลยนะครับณจุดนี้ก็คือ สิบสอง โวลต์ นะครับ สิบสอง โวลต์ ส่วนไฟ พี เอส on เนี่ยยังเป็น ห้า โวลต์เหมือนเดิมนะครับ ณจุดนี้ก็คือ ห้า โวลต์ ไฟ S เอ่อ ไฟ พี เอส on นะครับ หลักการทำงานของวงจรชุดนี้ก็คือไฟ สิบสอง โวลต์ตัวนี้นะครับ จะผ่าน C ตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็จะผ่าน MOSFET หนึ่งตัวนะครับ ผ่าน MOSFET ตัวนี้ ก็จะวิ่งมาที่ ตัวนี้ฟิวส์สามตัวนี้รับไฟมานะครับ เส้นนี้คือเส้น B บวกนะครับ เรียกว่าเส้น B บวก ก็คือไฟชุด main หลักนั่นเองนะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์เมื่อวิ่งผ่านฟิวส์มานะครับ ผ่านฟิวส์มา ก็จะมารออยู่ที่ขา drain นะครับ ขา drain ขา drain ของฝั่ง ห้า โวลต์นะครับ โดยมี C ตัวนี้เป็น C filter อีกทีหนึ่ง ในลายวงจรอีกชุดหนึ่งก็จะมาที่ขา drain ของ MOSFET ชุด นะครับ ชุดนี้ชุดไฟ สาม โวลต์นะครับ ก็จะเป็นที่ขา drain เหมือนกันนะครับ ชุดนี้ ชุดฝั่งนี้คือไฟ ห้า โวลต์นะครับ จากวงจรชุดนี้นะครับ วงจรชุดนี้ เดี๋ยวมาดูหลักการทำงานของ ไอ ซี ก่อนดีกว่านะครับ ไอ ซี ตรงนี้เราจะดูขาหนึ่งก็คือจุดนี้ที่ mark ไว้เนี่ยนะครับ นี่คือการเริ่มนับขาที่หนึ่ง เราจะนับมาฝั่งซ้ายนะ หลักการทำงานของ ไอ ซี ตัวนี้ก็คือไฟขาที่สิบหกเนี่ยนะครับ ขาสิบหกนี่คือ V in นะครับ ตรงนี้ศัพท์เขาก็ไม่ได้ใช้ว่าเป็น วี ซี ซี นะครับ เขาใช้เป็นคำว่า V in ก็คือไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงตรงนี้ก็คือไฟ สิบสอง โวลต์เมื่อกี้นะครับ จากบนเมนบอร์ดก็คือไฟจากชุดนี้นะครับ ไฟจากชุดนี้จะถูกส่งเข้ามาที่ ไอ ซี ตัวนี้ขาที่ขาที่สิบหกนะครับ อันนี้คือขาไฟเลี้ยงนะครับ เมื่อขาสิบหกได้รับไฟเลี้ยงนะครับ ได้รับไฟเลี้ยง ขาที่แปดนะครับ ขาที่แปด ขาที่แปดเนี่ย ไฟ V เลขสามเนี่ยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะจ่ายไฟไปเลี้ยง ไอ โอ นะครับ จ่ายไฟไปเลี้ยง ไอ โอ เพื่อให้ ไอ โอ ทำงาน หลังจากที่ ไอ โอ ได้รับไฟเลี้ยง สาม โวลต์ชุดนี้แล้วนะครับ มันจะส่งสัญญาณ สอง สัญญาณกลับมาที่ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ก็คือ N tip หนึ่ง นะครับ กับ N tip สอง นะครับ เพื่อเปิดการทำงานของนะครับ N tip หนึ่ง เปิดการทำงานของชุดเนี่ยครับ ชุดเฟสหนึ่งนะครับ ชุดเฟสหนึ่งก็จะประกอบไปด้วยประมาณ สาม ขาหลักๆ ก็คือตั้งแต่ขา สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้คือ N tip หนึ่ง จะมาเปิดการทำงานของชุดนี้นะครับ ส่วน N tip สอง N tip สอง จะมาเปิดการทำงานของไฟชุดนี้นะครับเนี่ยชุดเฟสสองเนี่ยครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ขา สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ขา ยี่สิบเอ็ด นี่จะเป็น high นะครับ เป็น high ขา สิบเก้า นี่ก็จะเป็น low เหมือนกันนะครับ ชุดนี้ก็เหมือนกัน ชุดนี้ขาที่สิบก็จะเป็น high นะครับ ขา สิบสอง ก็จะเป็น low นะครับ ทีนี้วงจรส่วนประกอบอีกนะครับ ถ้าเราดูเนี่ย มันจะมีประกอบไปด้วย L นะครับ MOSFET ฝั่งละสองตัวนะครับ เนี่ยคือ L ฝั่งนี้ MOSFET ฝั่งละสองตัวนะครับ C filter คนละฝั่งนะครับ ในฝั่งนี้นะครับ ถ้าเราลองวาดวงจรขึ้นมา มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเฟส MOSFET นะครับ ตัวนี้เขาใช้เป็น MOSFET ฝั่งขา ห้า โวลต์ ก็คือฝั่งนี้นะครับ MOSFET ตัวที่รับไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์ ก็คือณจุดนี้เนี่ยที่ขา drain เนี่ยก็คือรับไฟ สิบสอง โวลต์เนี่ยนะครับ ก็จะได้มาเป็นไฟชุดนี้นะครับ เป็น MOSFET ชุดนี้รับไฟ สิบสอง โวลต์มานะครับ จากขาซอสก็ต่อมาที่ขา drain ของ MOSFET อีกชุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ถ้าดูจากวงจรชุดนี้ก็คือนี่นะครับ จากขา drain มาขาซอสนะ ขาซอสก็ต่อมาที่ขา drain เหมือนกันนะครับ แล้วก็ขาซอสของ MOSFET ตัวนี้จะถูกต่อลงกาว นะครับ เนี่ย ฝั่งนี้นะครับ จะถูกต่อลงกาว ทางฝากฝั่งของสามโวลต์ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งสามโวลต์ ขา drain มาขาซอสนะครับ ขาซอสก็ต่อเข้ากับขา drain ขา drain ก็ถูกต่อลงกาวเหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาไล่ขานะครับ เรามาไล่ขา สิบสอง โวลต์นะครับ ชุดนี้มันถึงกันนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าถึงกันก็คือ ชุดนี้นะครับเนี่ย ที่รับไฟมาชุดนี้ ชุดนี้ถึงกันอยู่ นะครับ มีไฟ สิบสอง โวลต์มารอแล้วนะครับ แล้วก็ ไฟ สิบสอง โวลต์อีกชุดหนึ่งนะครับ สิบสอง โวลต์อีกชุดหนึ่งก็ต่อเข้ามาเลี้ยงที่ขา สิบหก นะครับ ขา สิบหก ขา สิบหก อยู่ฝั่งนี้นะครับ สิบหก โดย ไอ ซี ตัวนี้มันเล็กนะครับ ด้วย ด้วยขนาดที่มันเล็ก ฉะนั้นการวัดตรงขาเนี่ยมันอาจจะวัดยากนะครับ จริงมันมี R ตัวนี้นะครับ แรงรับแรงดันไฟนะครับ สิบสอง โวลต์ส่งไปที่ขา สิบหก นั้น เวลาเราวัดไฟเราสามารถวัดที่ R ตัวนี้ก็ได้นะครับ วัดที่ R จุดนี้ก็ได้นะครับ เมื่อ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ มัน มันได้รับไฟแรงดันไฟ สิบสอง โวลต์แล้วขาที่แปด ขาที่แปด ขาที่แปด ก็จะมีไฟ สาม โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นในขาที่แปด เราต้องวัดไฟได้ สาม โวลต์นะครับ หลังจากที่ขา ขา สิบหก มีไฟเลี้ยงแล้ว ขาที่แปด นะครับ ลองขยายเข้ามาดูนะครับ พอขยายเข้ามาดูเราจะเห็นว่าขาที่แปดนะครับ มันต่อมาที่ขา C ตัวนี้นะครับ เวลาวัดไฟเราควรจะวัดที่ C ตรงนี้ดีกว่าที่เราไปวัดตรงนี้ อาจจะมีโอกาสผิดพลาดทำให้ ไอ ซี ตัวนี้มันช็อตขึ้นมาได้นะครับ เมื่อขาแปด ส่งไฟไปที่ อี ซี อี ซี ได้รับไฟเลี้ยงนะครับ มันก็จะมีสัญญาณอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ สัญญาณ ก็จะมีสัญญาณ N tip หนึ่งมาที่ขาหนึ่ง แล้วก็ N tip สองมาที่ขาหกนะครับ จะมีสองสัญญาณกลับมานะครับ ถ้าไม่มีสัญญาณมาที่ขาหนึ่งกับขาสองเนี่ย ต้องไล่ย้อนกลับไปที่ อี ซี นะครับ ว่าสัญญาณขาดหายไปช่วงไหน ซึ่งอาจจะเกิดจาก อี ซี มันเสียเองก็ได้นะครับ ที่ไม่ส่งสัญญาณกลับมานะครับ ก็ขาหนึ่งกับขาหกนะครับ ขาหนึ่งก็คือขานี้เราวัดสัญญาณตรงนี้ นะครับ วัดเป็นแรงดันไฟก็ได้นะครับ ณ จุดนี้กับจุดนี้นะครับ ทีนี้เราดูว่าขามันต่อไปไหนบ้างนะครับณจุดนี้จุดนี้นะครับ จุดนี้ก็ต่อไปที่ขา ยี่สิบ ของ ไอ ซี นะครับ ขา ยี่สิบ นี้จะต่ออยู่กับ L นะครับ ต่อเข้ามากับ L แล้วก็เข้าไปที่ขา ยี่สิบ ของ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้จะเห็นว่าจาก L เนี่ยต่อมาที่ขา ยี่สิบ ด้วยนะครับ ยี่สิบ เนี่ยขา ยี่สิบ นะครับณจุดนี้นะครับ เส้นนี้ก็คือลายวงจรเส้นนี้ต่อถึงกันอยู่นะครับ เดี๋ยวขยายให้เล็กลงจะได้เห็น ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ จาก L ฝั่งนี้ก็จะต่อเข้าไปที่ขา สิบเอ็ด นะครับ จะถูกต่อเข้าไปที่ขา สิบเอ็ด ขา สิบเอ็ด ก็คือจุดนี้นะครับ แต่เราไม่ต้องมาวัดไฟที่จุดนี้ก็ได้นะครับ เราวัดที่นี่เลยนะครับ เพราะมันต้องต่อมาถึง L ชุดนี้นะครับ ก็เวลาวัดไฟเราพยายามวัดห่างๆจาก ไอ ซี ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันเล็กมากนะครับนะครับ จากขานี้ไปขา สิบเอ็ด ขาเกตของ เอามาฝั่งนี้ก่อน ฝั่งชุดไฟ ห้า โวลต์ ขาเกต ของ ไอ ซี ตัว ตัว High นะครับ ชุด High ฝั่งนี้ชุด Low นะครับ เกตชุด High ก็ต่อไปที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ชุด Low ก็ต่อไปที่ขา สิบเก้า นะครับ ขาเกตก็คือขาเนี้ยนะครับ ขาชุดนี้ ไอ ซี ชุด High นะครับ ต่อไปที่ขา ยี่สิบเอ็ด ขา สิบเก้า นะครับ มาดูในรูปนี้ดีกว่านะครับ เห็นเข้าใจง่ายกว่า ขา สิบเก้า ไปที่ MOSFET ชุด Low นะครับ ขา ยี่สิบเอ็ด ไปที่ MOSFET ชุด High นะครับ นี่ครับ ชุดบนคือชุด High ชุดล่างชุด Low แล้วก็ ทางฝากฝั่งของ สาม โวลต์ก็เหมือนกันนะครับ คือ สามจุดสาม นะครับ แต่ส่วนใหญ่เราจะเรียกกันว่า ห้า โวลต์ เอ้ย สาม โวลต์ นะครับ ชุด High ชุด Low ไม่ใช่ High Low นะฮะ ก็ ก็เหมือนกันนะครับ ขาที่ สิบสอง ก็ต่อไปที่ชุด Low นะครับ ต่อต่อไปที่ขาเกตของ MOSFET ชุด Low นะครับ ขาที่ขาที่ สิบ ก็ต่อไปที่ MOSFET ของชุด High นะครับ ขาเกตของชุด High นะครับ นี่ขาที่ สิบ นะครับ นี่ขาที่ สิบสอง นะครับ เมื่อ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ มันได้รับสัญญาณ N-tip ออกมานะครับ ขา สัญญาณต่างๆเหล่านี้ถูกส่งมาที่ที่เกต MOSFET เมื่อ MOSFET ชุดนี้ทำงานนะครับ ทั้งสองตัวเนี่ยทำงาน มันก็จะได้แรงดันไฟออกมาฝั่งนี้ ห้า โวลต์นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เมื่อ MOSFET ชุดนี้ทำงานนะครับ ก็จะได้ไฟสุดนี้ออกมานะครับ ผ่าน L มาเนี่ย สามจุดสาม ฝั่งนี้นะครับ ถ้าเรามาดูวงจรนะครับ ก็จะเห็นว่า เมื่อวงจรของ ไอ ซี ชุดนี้มันทำงานสมบูรณ์นะครับ ที่ L ชัวนี้นะครับ L ตัวนี้ ฝั่งนี้เราจะต้องวัดไฟได้ ห้า โวลต์นะครับ ที่ L ตัวนี้ก็จะต้องวัดได้ สามจุดสาม โวลต์นะครับ